ประเด็นที่น่าสนใจอยู่ข้อหนึ่งก็คือนายกรัฐมนตรีอนุทินพูดถึงว่า คือกำหนดการเข้าเฝ้าถวายสัตย์ปฏิญาณ
อืม
น้ำตีนำคณะรัฐมนตรีเข้าเฝ้าในวันที่ยี่สิบสี่
อ่าใช่ค่ะ
คือวันพุธนี้
วันพุธค่ะ
แต่ว่า จะมีการประชุมสหประชาชาติไง
อืม
ซึ่งมันจะมีการประชุมสมัชชาใหญ่สหประชาชาติอังกาที่สหรัฐ ซึ่ง จริงๆในวันที่ยี่สิบหก ก็ปรากฏว่าคุณอนุทินเมื่อวานนี้พูดถึงเรื่องนี้ว่าจะหารือกับกระทรวงต่างประเทศ เพราะต้องเช็คระเบียบถ้ารัฐบาลยังไม่แถลงนโยบายต่อรัฐสภา คือเข้าเฝ้าเนี่ยยี่สิบสี่ กว่าแถลงนโยบายเนี่ยอย่างเร็วก็จะเป็นอาทิตย์โน้นน่ะ ยี่สิบเก้า สามสิบหรือไม่ก็สามสิบเอ็ดหนึ่งอ่ะ ถูกไหม
ค่ะ
อ่าก็จะไม่ทัน น้ำติกระบุนะครับว่าจริงๆ การไปประชุมสมัชชาใหญ่ ยู เอ็น วันที่ยี่สิบหก ส่วนตัวเนี่ยคิดว่าควรจะไปในฐานะประเทศไทย เพราะกัมพูชาร้องเรียนว่าเยอะ
ก็ต้องถือโอกาสชี้แจงให้เข้าใจว่าไทยเราเป็นฝ่ายถูกกระทำค่ะ
อืม
ทำความเข้าใจให้เขาเห็นว่าไทยไม่ได้ไปทำผิดกติกา
อืมนี่ฮะก็แปลว่าจริงๆ คือ เขมรเนี่ยเขาใช้ทุกเวทีน้อง กัมพูชาเนี่ย ตั้งแต่ก่อนหน้านี้ก็ตั้งแต่คณะมนตรีความมั่นคงจำได้ไหม
ค่ะ
ที่พยายามจะไป present เข้าไปในคณะมนตรีความมั่นคงของ ยู เอ็น แล้วฝ่ายไทยท่านทูตที่โน่น ก็เข้าไปโต้ตอบว่ามันไม่ใช่วาระ แล้วก็นำเสนอข้อมูลอีกด้านหนึ่งคณะมนตรีความมั่นคงเห็นว่าเป็นเรื่องทวิภาคี ไม่ได้กระทบกระเทือนสันติภาพโลกก็ตกไป แล้วเขมรกัมพูชานี่ก็ใช้ทุกเวที ในโลกใบนี้ มีเวทีไหนเนี่ยไปร้องหมด ไอ้ที่ชัดเจนก็คือ ที่การประชุมสหภาพรัฐสภาอาเซียนนี่แหละที่มาเลเซีย สามสี่ วันที่ผ่านมา เอาผมได้ทราบจากสสพรรคประชาชนนะ ว่าเขมร ผู้แทนเขาทั้งระดับสสกับสวกับเจ้าหน้าที่นะ ป่วนตลอด คือตั้งแต่วงใหญ่ นางควร รอบก่อนได้ใจไง ตอนนั้นเนี่ยเราไม่มีผู้แทนสสผู้หญิงเข้าไปไง เป็นการประชุมสภาสตรี
ค่ะ
ถูกไหม
ใช่ค่ะ
แล้วก็หลั่งน้ำตา รอบนั้นก็ครั้งหนึ่งละ รอบนี้นางควรอีก นางควร
สุดารี
เป็นประธานสภาของเขมร
ใช่ค่ะ
ก็ปรากฏนี่ไง ควรสุดารี รอบนี้จะรังสิมันโรม วันรุ่งขึ้นก็ยังมีอีกคือเขาใช้ทุกวาระทุกเวที ขณะประชุม สหภาพรัฐสภาอาเซียนคุยนอกรอบกับแคนาดา คุยนอกรอบกับสหภาพยุโรป ก็จะมีสสเขมรเนี่ยเข้าไปเอาเรื่องนี้เข้าไป ฝั่งไทยเนี่ยผมอ่านข่าวเมื่อวานจากคุณการพัชรินนะสสพรรคประชาชนกทม บอกว่า สมาชิกสภาของชาติต่างๆเนี่ย อิดหนาราใจไปตามๆกัน ว่าเล่นอะไร ทำอะไรกันแบบนี้ แต่ที่มันร้ายแรงที่สุดท่านผู้ชม อาโปรดดูอีกครั้งหนึ่ง ลังสิมันรวมกับสวของไทยกำลังยืนให้สัมภาษณ์อยู่ คณะสสคณะเจ้าหน้าที่ของเขมรเดินมาทางข้างหลัง และพอผ่านปุ๊บ <coughs> แล้วก็ ขากเสลด
คาดคั้นนะครับเข้าให้กับประเทศสมาชิกเนี่ยจะต้องเกิดความเปลี่ยนแปลงอย่างทันท่วงทีดังนั้นเนี่ยผมคิดว่าหลักๆเนี่ยนะครับเราก็พยายามมุ่งหาในเรื่องของการสร้างความร่วมมือนะครับระหว่างประเทศไทยและก็ประเทศอื่นๆในภูมิภาคนะครับ ขอบคุณครับ
น่าเห็นไหม
คาด
คือ ถ้ามาเกิดขึ้นแถวนี้เนี่ยบังเอิญไม่ใช่เวทีรัฐสภาอาเซียนคุณโรมกับสวอีกท่านหนึ่งคงไม่ทำ แถวนี้คงจะมีคนถามทันทีตีติดคอเหรอ
เราเองก็เตรียมความพร้อมเรื่องนี้นะครับแล้วก็
อ่ะมันคงมีนี่แบบภาษาชาวบ้านไง
เพื่อนสมาชิก
ไม่ใช่เวทีนี้ถูกไหม
ทั้งสสสวนะครับก็ทำหน้าที่อย่างดีเยี่ยม
อ่ามันผิดปกติไหม
อืม
อ่ะเดินมาข้างหลังตั้งแต่ไกลนั่นน่ะ
จะ อธิบาย
ไม่ไอเลย
ข้อเท็จจริงต่างๆว่า
ค่ะ มา
พอเข้ามาถึงระยะปุ๊บ
ความเป็นจริงเนี่ยนะครับมันเป็นอย่างไรยกตัวอย่างเช่นเรื่อง คาดคั้นนะครับเข้าให้กับประเทศสมาชิกเนี่ยจะต้องเกิดความเปลี่ยนแปลงอย่างทันท่วงทีดังนั้นเนี่ยผมคิดว่าหลักๆเนี่ยนะครับเราก็พยายามมุ่งหาในเรื่องของการสร้างความร่วมมือนะครับระหว่างประเทศไทยและก็ประเทศอื่นๆในภูมิภาคนะครับ ขอบคุณครับ
คือมันขากชัดเลยอ่ะ เออเรื่องอย่างนี้ อ่าเราควรจะเอาภาพนี้เนี่ยไปแสดงกับชาวโลกนะ
อืม
อ่าก่อนที่คุณจะฟังเขา ดูสิกริยาเป็นอย่างนี้
อืม
ถูกไหม <laughs> เห็นไหม นี่ไงทุกวัน น้อง
ค่ะ
ทุกวัน ควร ควรสุดารี อ่านว่าอะไรน้องใส่ควบกล้ำเข้าไปไหม
คือ
นางครวน พี่ไม่เก่งไง น้องใส่นิดนึง
สมเด็จควรสุดารีเป็นเป็นชื่อเป็นชื่อ
ไม่ไม่ ไม่เป็นไรเวลาเขาใส่หมดอะเขมรนะ สมเด็จเลยเหรอ
ใช่ค่ะถ้าตามจริงๆนะคือ
สมเด็จ
ควร ควร
<laughs> เออเออ
สมเด็จควรสุดารีประธานสภาแห่งชาติกัมพูชาค่ะ
อืม
คือในการกล่าวถ้อยแถลงของผู้นำรัฐสภาอาเซียนที่มาเลเซียค่ะ
อืม
เขาก็พูดไปเธอก็พูดไปถึงเรื่องว่าเอ่อสิบแปด
นั่นแหละ
ทหารเฉลยศึกถูกควบคุมตัวโดยมิชอบฝ่ายไทยติดตั้งรั้วลวดหนามผิดกฎหมายละเมิดข้อตกลงหยุดยิงอยากให้อาเซียนเนี่ยช่วยยับยั้งการใช้กำลังและความรุนแรงทางทหาร
อ่ะ
อืม
สุดท้ายโลม
ค่ะ
โต้ตอบใช่ไหมน้อง
ใช่ค่ะคุณโรมก็เลยลุกขึ้นโต้ตอบ
นั่งนั่งโต้ตอบ
นั่งนั่งนี่แหละค่ะนั่งแต่ก็พูดแล้วก็โต้ตอบ บอกว่าไม่ควรจะมาใช้เวทีนี้ในการที่มาพูดเรื่องนี้เพราะว่ามันเป็นเรื่องระหว่างสองประเทศที่เราคุยกันได้มันมีการประชุมหลายวงที่เราคุยกันได้ระหว่างสองประเทศ
อืม อืม อืมอ่ะ อันนี้ว่ากันไปพอจะเป็นเกร็ดเพราะอย่างที่บอกไป เพราะฉะนั้นไม่ต้องแปลกใจหรอกว่าทำไมโรมถึงอัดอั้นขนาดนั้น
อืม
ถึงขนาดขึ้นไปเต้นน่ะ
อืม ตอนงานเลี้ยงอาหารค่ำค่ะ
นี่เคราะห์ดีไม่ร้องเพลงนะ อ๋อเพลง คือพี่ว่าคล่อมไหม
<laughs> เต้นคล่อมจังหวะเลยนะคะ
ใช่ แต่ผมก็นึกได้ว่าคุณโรมเนี่ยเวลาทำงานก็จริงจัง เวลาอย่างนี้มันก็มีก็วันก่อนจำได้ไหมเหรออแมนด้าไง
อ๋อ ใช่ ๆ น้องอแมนด้ามา
ยังมาเต้นกับอแมนด้าอยู่เลย
เพลงไหนค่ะ